โดนชนโดนชนโดนชนครับโดนชน
วิ่งตัวมา
ตาย
ชุบด้วยชุบด้วยชุบด้วย
ตาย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 
ชุบด้วยเกิดมาแล้วชุบต่อเกิดมาแล้วชุบต่อ
รีบเคลียร์รีบเคลียร์
ชุบหน่อย
ตายครับ
เคลียร์ตรงกล่องดิเคลียร์ตรงกล่องก่อนดิ
รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์
ตาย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 
ชุบ
เราได้ปะเราได้
ลูกต่อไปจะมาแล้วลูกต่อไปจะมาแล้วรอฉันหน่อย
รวม
1 นาที
รอดูรอดูรอดู map รอดู map
รวมตรงนี้ปะ
ผมว่าเพื่อนเรา reset ช้ามากเลย
รอตรงนี้แหละรอตรงนี้แหละ
มีปะรวมตรงนี้ปะ
มันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วนะ
รอ นี่หมด
เฮ้ย B 1 B 1
ที่ไหน
ตรงไหนพี่
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
B 1 B 1 B 1
B 1ลุงผมมาให้แล้วผมมาให้แล้วลุงตรงไปเลยลุงตรงไปเลย ไม่ต้องตามตีก็ได้ตรงไปเลยตรงไปเลย
M3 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 เราใช้ไป M3 เลย
เฮ้ยเขาบอกเขาไป M3
เปลี่ยน
มี B1 ผมด้วยเหรอ
อ๋อแน่
เอาไงเอาไงเอาไง
เราใช้ไปไหนเราใช้ไปไหน
แบ็คแชทบอก B1
ไปตามนั้น
B1 ไหมพี่
โอ้ยไป M3 ไป M3 ดักแชทไป M3 ไป M3 ให้หมดไป M3 ให้หมด
ทางนี้เหรอ
ไม่ลุงดูอ๋อแต่แล้วลุงไปทางไหน
แต่ได้อยู่ใช่ไหมล่ะเพื่อนนำอยู่
ยืนรู้จัก
เอดีหมดยัง
เหลือ2 อันครับ
ได้ หมดแล้วบอก
วิแต่เกาะกับเพนผมจะหมดเลย ต้องรีบจบแล้ว
ไม่ได้พกเยอะหรอ
ไป M3 ไป M3 ไปก่อนได้เลยไปก่อนได้เลยไปก่อนได้เลยเช็คก่อนได้เลย
แต่มันนัวไม่ไหว
พกให้เต็มเลยเต็มน้ำหนักตัว
กูมันหนักเกินเลย
แต่มันไม่ได้ต้องเก็บอะไรแล้วไงถูกไหมล่ะ
เออเนาะ ก็รีบรอบนี้รีบเคลียร์แล้ว หรือลุงกีฟให้ก่อนได้ปะ
กีฟอะไร
เกาะ
ได้
กับเพนะครับ อย่างละ10ก็ได้ เขาถอยเราอะลุง
48 48หน่อยค่ะ
ลุงออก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  ลุงออกลุงออก
เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยคันนี้เบลเลอร์เบลเลอร์
กูตก
มีคน
ไม่รู้อ่ะ
พี่หน่อยออกควีนจกอยู่พี่
ผมโดนยิงพี่
เอาควีนจกอยู่
จกอยู่ ไม่ได้จกครับ
เอาดิเนี่ยเพื่อนบวกแล้ว
ลงไปเล่นลงไปเล่นลงไปเล่น
ไปไปไปจอดจอด
ไปเลยเราลงไฟเลย
ขอโทษขอไฟนะขอไฟนะ
เอาตุ่มลงไฟเอาตุ่มลงไฟเอาตุ่มลงไฟเอาไฟเอาไฟเอาก่อนลงไฟเข้าก่อนลงไฟเข้าก่อน
ตายค่ะตายนะตายตายค่ะนะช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 ุบด้วย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโดนชนโดนชนโดนชนครับโดนชน
อุ้ยตัว
ตาย
ชุบด้วยชุบด้วยชุบด้วย
ตาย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 
ชุบด้วยเกิดมาแล้วชุบต่อเกิดมาแล้วชุบต่อ
รีบเคลียร์รีบเคลียร์
ชุบหน่อย
ตายครับ
เคลียร์ตรงกล่องดิเคลียร์ตรงกล่องก่อนดิ
รีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์
ตาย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 
ชุบเพื่อนหน่อยครับมาคุย
ของสุกของสุกชุบเพื่อนนะ
ตายตรงกล่องเต็มเลย
โอ้ยกดเก็บทำไมวะ
เอาเพื่อนไป
ปิดชุบด้วยปิดชุบด้วยปิดชุบด้วย
คนตายโอเคเอาเพื่อนไปชุบ
ใครมันชุบนัก
เร็ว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 
ไปชุบ
เอดีผมหมดอ่ะ
อย่ายืนเฉยอย่ายืนเฉย
เคลียร์ลงกล่องเคลียร์ลงกล่องให้ได้เคลียร์ลงกล่องให้ได้
ตาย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 
ข้างล่างอยู่บนกล่องนะข้างล่างอยู่ที่กล่อง
ใครเอดีป่ะตายเยอะ
โอเคเอาเพื่อนไปชุบ
ไปไปไป
อยู่ที่กล่องสามศพ
พี่ถึงได้ไหม
ไปพี่ได้มีปืน
เก็บอยู่เก็บอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งวิ่งออกกันดิ
ลุกเร็วมึงแทงเร็วมึงแทงงัดไปเลยตายสวย
ตาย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 แทงแทงแทงเขาหน่อยแทงเขาหน่อย
เฮ้ยเก็บดูเพื่อนหน่อยเก็บเราครบเพื่อนหน่อยดิ
ลุงยังเก็บ
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
ตายตาย
ตายสวย
สวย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่เราเพิ่มปล่อยศพดีพี่
หายดีหายดี
ชุบติดใครนะ
ศพเขาเยอะ
หมดยางหมดยางหมดยาง
ถ้าวงมันหายแล้วหยุดเลยนะหยุดปล้นเลยนะ
ดีนะกล่องหมดแล้วอย่าปล้นเขานะกล่องหมดอย่าปล้น
กล่องหมดแล้วอย่าปล้นนะ
เมื่อกี้เก็บกล่องอยู่สตาร์
ปืนไล่หน่อยเบลเลอร์เบลเลอร์เบลเลอร์มีปืนอยู่ออกควินอยู่บนรถ
เนี่ยมึงเอาเวลาปล้นมาช่วยเก็บกล่องดิเขาได้ยิงไม่ถูกไอ้พวกโง่
ผมเก็บอยู่พี่ผมไม่ได้ปล้น
ไม่ถึงมาช่วยเก็บอ่ะเขาจะได้ยิงไม่ถูก
เก็บไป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 
จะเสร็จแล้วครับพี่จะเสร็จแล้ว
ได้แล้วหยุดปล้นนะครับได้แล้วหยุดปล้นนะ
ดีเปล่า
ใครตาย
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เฮ้ยชุบไปโจหน่อย
ชูพี่โจหน่อยพี่ชูพี่โจหน่อย
ชุบโจหน่อย
เนี่ยมึงมามุงกล่องดิเขาจะได้ยิงไม่ถูก
เดี๋ยวชุบให้
มุงห่วงแต่ปล้นอ่ะ
ไป M2 ป้าไป M2 ป้าไป M2 ป้า
หยุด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 เอาตรงนี้ก่อน
ละคนครับ
ฟรีไหมอย่าฟรีไหมขอละ
ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้วผมได้แล้ว
ได้แล้วหยุดเอาออกมาออกมา
ไปดู
ไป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 
หยุดหยุดหยุด
หยุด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 ปล้นนะ
ไม่ M2 ไม่ออก M2
เฮ้ยนี่ไม่ใช่รถลุงนี่
ไม่ไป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 
ลุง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 
ไปไหนไปจะไปไหนต่อพี่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ลุงเป่าเป่า66ครับเป่า66
เด
เกาะขอ ขอเกาะกับเพน เกาะกับเพนนะลุงด่วนด่วนด่วน ขอบคุณครับ
มาที่สามพี่นะมันทางนี้เหรอวะ
เขาเอ้ย
โอเค อะไร
อ้าวไม่ชนเหรอ
ไม่ชน
ชนนะดิ
ดูแมปให้หน่อยว่าหมดมันเก็บไปยัง
ยัง
เพื่อนเรา
ใจเย็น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 
ถือว่าไวมากนะ
อย่าให้ขับรถตกน้ำนะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวปักท้ายให้
นี่เพื่อนเราปะ
เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
ลงน้ำนะพี่
ระวังลงน้ำนะใจเย็นนะ
นารากะปะ
ใช่นารากะ บอกว่านารากะไปที่สามกับเรา
เบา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 
เอ็งมาข้าเอ็งอย่ากลัวเชื่อข้าดิ
ขับพี่
กูอยากชอบเลย
เหงาอะกัน
NK อ๋อนารากะ
ใช่ใช่นารากะนารากะ
บนเขาบนเขา
สตาร์บอกว่า
ได้ยินเลย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไม่รู้ว่าเขามาด้วยหรือเปล่าเห็น
นั่นไงนั่นไงนั่นไงกลางวงกลางวงกลางวง
เต็มเลยเต็มเลย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
พี่เมย์โดนอยู่พี่เมย์โดนอยู่พี่
ลง ช่วยพี่เมย์ก่อน
นี่กล่องหน่อยกันกล่องหน่อยกันกล่องหน่อย
เขา
เฮ้ย
ครับ อย่างเดียวพี่ พี่เมย์ตายเปล่าพูดได้นะ
ชุบนะ
ตายกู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 ตาย
ปืนตกปืนตกเอาปืนก่อนเอาปืนตรงนี้ก่อน เอาปืนตรงนี้ก่อนเอาปืนตรงนี้ก่อน เอาปืนตรงนี้ก่อนเอาปืนตรงนี้ก่อน
สวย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 ยิงผมทียิงผมทียิงผมที สวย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 เว้ยสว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 ยชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ใจเย็นใจเย็น คือเกิดเกิดเกิด เล่นเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ปล่อยไม้ผมเลยปล่อยไม้ผมเลย
ช่วยมาช่วยมาช่วยมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสองคนพอ ตายตาย ตาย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 
ดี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 
ดูคนด้วยดูคนเล่น
ตรงนี้เล่นเยอะนะตรงนี้เล่นเยอะนะ
เฮ้ย
ไอเหนือ
ออกไม้ออกดีไม้ออกเลย
ลุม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 อย่าเดินดิเฮ้ยอย่าเดินดิมาลุมจุ่มดิ
มึงลุมจุ่มดิคนที่ทำไม่ได้อะไร
เลยลุมเลยลุมเลยลุมเลยเดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวนี้ให้
โถไว้โถไว้
ไม่ต้องโค้งยืนจุ่มไปเลย
มีปืนยิงบนเขามีปืนยิงพี่ว่า
มีปืนยิงบนเขา
ปืนยิงบนเขาพี่นู่นนู่นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะฝั่งรถหมออ่ะ ฝั่งรถหมอพี่
แม่ยืนจุ่มไปมันจะได้ไม่รู้ใคร
จุ่มอยู่จุ่มอยู่
มันมาอีกนะมันมาอีกนะใครว่าง
ผมล้ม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 
เลย
ใจเย็น
เวลามันมาใครที่จุ่มหลอกมันก็แค่กดแคนไป
เออ
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วพี่
มาปืนคนนี้หน่อย
แทงไปแทงไปแทงไป
พี่ชายผมมาแล้วผมมาแล้วเก็บต่อเลย ผมมาแล้วครับผมเก็บต่อเลย
เอาเพื่อนไปชุบด้วยเอาเพื่อนไปชุบด้วยเอาเพื่อนไปชุบด้วย
ตามนี้ตาม
รู้แล้ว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 
ไม่เห็นเลยมันตายแล้ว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 
เฮ้ยเอามันหน่อยดิ
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เฮ้ยพวกที่มึงเฟกจุ่มอ่ะมึงเฟกจุ่มมึงก็แคนเซิลสิ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เสร็จแล้ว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 
รีเพื่อนไม่หมดรีเพื่อนไม่หมด รีพี่โจอยู่รีพี่โจแล้วรีพี่โจแล้ว
ซ่อมได้ปะ
ไม่เลิก
ติดมันติด
โหลพี่จอร์จใครมาตีพี่วะ
ท้องสุกท้องสุก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไปเถียงเขาอย่าไป นิดหน่อย
ได้ครับได้ครับ
ออกครับไป
พี่เจสันพี่ หนูโดนเพื่อนยีโมค่ะ
ถามเพื่อนรวมไหนรวมไหน